กบขหรือกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการนะคะเป็นหน่วยงานที่บริหารเงินออมเพื่อการเกษียณให้กับข้าราชการที่เป็นสมาชิกกบขค่ะตอนนี้เราก็มีสมาชิกอยู่ที่ 1.2 ล้านคนค่ะสำหรับปีนี้นะคะกบขเองได้รับ 2 รางวัลค่ะรางวัลแรกคือรางวัลรัฐบาลดิจิทัลนะคะเป็นรางวัลที่ได้มาเพราะว่ากบขมีแอปพลิเคชันของกบขให้บริการสมาชิกเรานะคะเริ่มตั้งแต่ว่าเมื่อเป็นสมาชิกกบขเนี่ยท่านสมาชิกจะสามารถดูยอดเงินได้ว่าในแต่ละเดือนในแต่ละวันเนี่ยยอดเงินในบัญชีเป็นยังไงมูลค่าหน่วยลงทุนเป็นยังไงและถ้าสมาชิกต้องการจะเปลี่ยนแผนลงทุนก็สามารถเปลี่ยนได้ในแอปพลิเคชันนี้หรือแม้แต่อยากจะออมเพิ่มก็สามารถใช้บริการนี้ได้เลยทันทีนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีบริการอื่นๆด้วยเช่นบริการสวัสดิการสมาชิกก็สามารถดูรายละเอียดได้ใช้บริการได้หรืออยากจะเข้าไปสะสมแต้มของกบขเพื่อใช้บริการต่างๆก็สามารถทำได้เช่นกันนี่เป็นรางวัลแรกรางวัลรัฐบาลดิจิทัลนะคะรางวัลที่ 2 เป็นรางวัล Data Governance นะคะสำหรับรางวัลนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เกี่ยวกับการใช้ข้อมูลของกบขซึ่งก็ต้องมีการดูแลไม่ให้ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปละเมิดสิทธิส่วนบุคคลของสมาชิกเรานะคะซึ่งเราก็ใช้ template ของทางสพรในการทำระบบตัวนี้นะคะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็มีการเชื่อมต่อข้อมูลของกบขไปกับหน่วยงานภาครัฐล่าสุดเราเพิ่งไปเชื่อมกับทางของตำรวจนะคะแอปแทนใจเพื่อการให้บริการของแอปตัวนี้ของเราเองเนี่ยกับหน่วยงานของภาครัฐเนี่ยเชื่อมต่อไปด้วยกันค่ะ Next step นะคะนอกจากจะต่อเนื่องในส่วนของแอปพลิเคชันแล้วนะคะเราก็จะให้ความสำคัญเรื่องธรรมาภิบาลข้อมูลให้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความโปร่งใสในการใช้ข้อมูลของสมาชิกนะคะการเชื่อมต่อกับหน่วยงานต่างๆอันนี้เราจะต้องทำให้เต็มที่ให้ดียิ่งขึ้นค่ะขอขอบคุณสพรที่ให้โอกาสและให้เกียรติมอบรางวัลให้กับกบข4 ปีต่อเนื่องความรู้สึกแรกเลยนะคะคือเป็นความรู้สึกขอบคุณนะคะอีกความรู้สึกหนึ่งก็คือว่าเรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมาและสำเร็จเนี่ยยังต้องเดินหน้าต่อไปนะคะเพื่อพัฒนาบริการให้กับสมาชิกเราได้อย่างครอบคลุมและต่อเนื่องยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ